ใช้เมาส์ ถ้าคลิกซ้ายตรงมุมซ้ายหรือขวาก็คือการแบบเดินไปทางนั้น คลิกขวาคือคลิกคลิกขวาค้างคือไปปั่นไฟ
คลิกขวาค้างปั่นไฟคลิก
อ่ะลอง
ไปด้วย
อย่าให้อย่าให้หลอดมันหมดคลิกขวาเพื่อปั่นไฟอ่ะคลิกขวาค้าง เออ
อ๋อ
อย่าให้หลอดมันหมดนะอืม
ปั่นไว้ทำไมอ่ะ
ปั่นแบบปั่นไฟถ้าเกิดไฟดับมันจะไม่ดีไง เดี๋ยวไฟดับไง
อ๋อ
เออต้องระวังอย่าให้ไฟดับจุด A ไปจุด A เดินลงไปด้านล่างจุด A คือจุด A คือตรงนู้นนะกดเดินไป นี่คือจุด
นี่เหรอ
A อืม
ไปแล้วไปแล้ว B B ล่ะ B อยู่ไหน
B ด้านหลัง B ด้านหลัง อ่า ไปดูตรงคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้อ่า ดูตรงคอมพิวเตอร์นะเป็นจุดที่ปลอดภัยแบบไม่โดนไฟดูดเลยอ่ะไม่เปิดคอม
อ๋ออ๋ออ๋อ I'm sorry ตะกี้
เออไปไปไป ไอแอมตกกระไดไฟหมาตัวนี้ จุด A นี่คือจุดปลอดภัย
A ปลอดภัย
พอเต็มแล้วก็ปล่อย ขึ้นไปด้านบน
บน
C C คือในห้องน้ำนะเข้าไปอาบน้ำสูดบู่คันที่ไทย
ได้เหรอ
แต่ลืมไปว่า Cream ไม่ชอบอาบน้ำเนี่ยบ้านไม่มีสบู่ใช่ไหม
มี
อ๋อเหรอนี่ดีหมุนดี ไม่ชอบอาบน้ำไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมอ่ะ
เกมปั่นไฟ
ไม่ใช่ โอ๊ย
โอ้ยแล้ว
เกลียดอ่ะ
เออแล้วแล้วถอดหมวกถอดหมวก
นิสัยไม่ดีว่ะ เมื่อกี้คนกิน
อ๋อมันเจ็บ อ๋อ
เร็วมาก
เขียวเลยเนี่ยเขียว
เร็วมาก ไอ้นี่ก็คือผีอีโซฟีใช่ไหม
ใช่แบบกระชับอ่าทำทำพูดพูดพูดโซฟีแบบกระชับ
อี บ้า
active swing อ่ะพูดสามสองหนึ่ง
โซฟีแบบไปชอบไอ้พิกสวิน อะไร
ข่าวไหนใหม่เกมไหนบ้าง
รู้ได้ที่นี่เพราะที่นี่คือ
รู้ได้ที่นี่เพราะที่นี่คืออีผีโซฟี เฮ้ยนั่นนั่น
รู้ได้ไง
มันมีเสียงไฟไฟไฟ มันมาแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
เฮ้ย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 ไปดีไปดี
ไฟไฟไฟดับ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 
ไปดีไปดี ไปดี
ปั่นดีปั่นไฟดีปั่นไฟดีปั่นดี
เฮ้ยส่งผิดแล้ว
ปั่นไฟ
เฮ้ย ไม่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 มันมันต้องไปทางนี้ โอ้ยโอ้ย
เมื่อ Cream เจอโอปป้า หล่อเลิศค่ะ
ไม่เล่นแล้ว เลิก
เฮ้ยอีกนิดอีกเกมนึง เกมปั่นไฟบอกแล้ว ปั่นและดีนะปั่นปั่นเพื่อพ่อปั่นเพื่อแม่ Bike for Dad เคยเคยเห็นว่า Bike for Dad Bike for Mom เออนั่น
เราไม่ดูแล้วเราจะดูไกลๆเราจะแบบเราจะแบบ
ครีมครีมนี่ครีมนี่คิดในใจปั่นเพื่อพ่อ
เราจะดูแบบไกลๆเลยอะเล่นเล่น
ให้เราเล่นเหรอ
ก็จะเล่นอีกเกมไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วเสียง
เสียงคือเสียงอะไรเสียงมันติดอย่างเงี้ยเหรอ
เออเสียงมันแบบเหมือนไฟแต่สีมันล้นแล้ว
ถ้ารถหมดจะทำยังไง
ตาย
งั้นขึ้นไป
เฮ้ย
ขึ้นไปดิ
ยังไง
หมุนหมุนหมุนนี่
ก็ก็เนี่ยมันบอกเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อต้องขึ้นไปหมุนไงไฟมันจะดับแล้ว
เฮ้ย
เอ
เอา
อ๋อ
เอารอดแล้วไงเนี่ย save point เอาเรารอดแล้ว
อ๋อ อ๋อเหรอ
เมื่อกี้คือมันบอกว่าผีจะมาแต่คือเราอยู่จุด A จุดที่ใกล้ A ไงเราเลยรอด
นั่นน่ะเร็ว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 ดีดีดีอุ้ยดีดีหมดเร็วมากเลยอะ
เรากลัว เรากลัว
เราอยู่ข้างๆอย่ากลัว
ทีมเรากลัว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอ
ไปเร็วไปเร็ว
อ เรากลัว
ลงลงลง
เรากลัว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  เฮ้ย
ทำไมมันไม่ชินวะ
เราก็ไม่จริง
ที่จริงเล่นหลายรอบแล้วมันน่าจะชินปะ
น้ำตาไหลเลยเป็นไงรู้สึกไง
ใน channel ไม่ชินอะ ไม่ชิน
กลัวแค่ไหน
ตอนแรกคิดว่ารอบแรกอะคือกลัวสุดๆแล้วรอบสองคงแบบไม่เป็นไรแล้วอะไม่กลัวแล้วไมก็คือแล้วอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ แต่ก็กลัวอยู่ดี
มายังกลัวอยู่ดีเว้ย
เล่นใหญ่เล่นใหญ่เกินไปเลยทีม
ไม่ได้เล่นอะไร ก็เคียวไม่ใช่เคียวบิ้วเลยเคียวบิ้วเลยตัวบิ้วเลยเฮ้ยลูกตัวเฮ้ยจะเจอไม่จะเจอแบบเราก็ไปด้วยเข้าใจปะนี่ไม่คิดว่าถ้าเล่นตอนกลางคืนจะขนาดไหนวะเนี่ยสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะถ้า
ใช่
ใช่กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืม
กดแชร์
subscribe ให้ Ky0N ด้วยนะคะ
และ subscribe ให้ใครด้วย
ให้ทีมด้วยที่
This is Game Thailand เย้
เย้
ตอนนี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
เฮ้ยพวกมึงยังไม่เลิกกันอีกเหรอ?